สวัสดีครับ ในที่สุด PlayStation 5 Slim นะชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะครับ ก็เปิดตัวในประเทศไทยแล้วนะ อย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็มีเปิดให้จองแล้วนะครับ ราคาดีมากเลยนะ ก็ตัวที่เป็น Digital Edition ที่สามารถเติมแผ่นได้ที่หลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับ แล้วก็ตัวที่มีที่อ่านแผ่นอยู่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17,000 นะ แล้วก็มีลุงแมวไปเปิดดูนะ มี 0% 10 เดือนด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าจ่ายเดือนละ 1,500 บาท หรือ 1,700 บาทกว่าเท่านั้นเองนะ ก็สามารถเล่นตัว PlayStation 5 ได้แล้วนะ ซึ่ง เป็นดีลที่ยั่วยวนนะ น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ลุงแมวเข้าใจว่าเขาน่าจะเริ่ม ship นะครับ เริ่มส่งของประมาณวันที่ 20 นี้นะ ในวิดีโอนี้นะก็เลยอยากจะมาคุยกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเครื่อง PlayStation 5 มาก่อนนะครับ ว่าน่าซื้อไหมนะลุงแมวคิดยังไงบ้างนะครับ ผมก็แน่นอนนะตัว PlayStation 5 Slim ซึ่งจริง Sony ไม่ต้องการให้เราเรียกแบบนี้นะ ต้องการอาจจะเรียกได้ว่าเป็น PlayStation 5 เฉยอาจจะเรียกว่า New PlayStation 5 ก็ได้นะครับ ก็เป็นรุ่นปรับปรุงนะครับ เพื่อกระตุ้นยอดขายนะหลังจากออกมาประมาณ 3 ปีกว่าเกือบ 4 ปีใช่ไหมของตัว PlayStation 5 นะครับ ในที่สุดนะก็ออกตัวใหม่มาแล้วนะครับ เพื่อกระตุ้นตลาดนะ โดยสเปคพื้นฐานใดๆนะครับ ความแรงเนี่ยเท่ากันนะท่านผู้ชมต้อง อย่าไปคิดว่า Slim มันแรงกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวสเปคเนี่ยเท่ากันนะครับผมก็แต่ก็อาจจะตามชื่อนะคือมีความ slim นะครับ มีความบางเบากว่านะนิดนึงนิดนึงนะครับผมซึ่ง ในความคิดของลุงแมวเนี่ยก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรนะความบางเบาตรงนั้นนะครับ เพราะเราคงไม่ได้พกไปไหนอยู่แล้วนะ แต่อาจจะใส่ตู้ทีวีได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญเลยเนี่ยก็คือสามารถต่อตัว Disk Drive ได้นะครับนั่นหมายความว่าคนที่ตอนแรกยังไม่มั่นใจนะว่าจะซื้อตัว แบบที่มีแผ่นดิสมาไหมนะหรือว่าไม่รู้จะซื้อเครื่องเล่นเกมแบบไหนดีนะครับ คิดว่าเอ๊ะหรือว่างบจำกัดนะอาจจะจัดแบบเป็นดิจิตอลไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพึงใจนะหรือว่ามีความต้องการจะใช้ดิสเนี่ยก็ค่อยซื้อ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแบบนี้มันไม่ค่อย make sense นะอาจจะคิดว่าไม่ได้ใช้หรอกนะเจ้าตัวดิสตัวนี้นะครับ แต่ว่าอย่างเช่นเคสของลุงแมวเองนะลุงแมวเนี่ยมี 2 เครื่องใช่ไหมตัว PlayStation 5 นะครับมีตัวที่แบบอ่านดิสด้วยนะครับแล้วก็ตัว Slim นะที่ซื้อ Slim มาทีหลังเนี่ยเพราะว่าชอบเนาะแล้วก็ใช้ทำงานแยกกันนะครับก็คือตัว Slim เนี่ยใช้ในห้องนอนแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวPlayStation 5 ที่มี Disk Drive เนี่ยปัจจุบันก็ให้คุณน้องเอาไปเล่นนะครับ คุณน้องสาวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานเข้านะ เพราะว่าลุงแมวมีเกมหลายแผ่นมากนะครับ ที่ซื้อมาเป็นแบบแผ่นเห็นไหมแล้วก็พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็อยากจะซื้อตัว Disk Drive มาใส่ก็ใช้ไม่ได้ นี่อันนี้คือปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติอีกหน่อยนะ ท่านผู้ชมซื้อตัว แบบเป็นดิจิตอลไปใช่ไหมรุ่น Slim เนี่ยนะก็สามารถเติมได้มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะในการใช้นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยลุงแมวก็ไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะ กับตัวเครื่องเก่านะครับผมก็คล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นอีกเวนึงที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือลองหารุ่นเก่าดูนะถ้าราคามันย่อมเยาไปกว่านี้เยอะๆเนี่ยก็น่าเล็งอยู่น่าสอยอยู่นะครับผมโอเคทีนี้มาคุยกันต่อเนาะว่าแล้วลุงแมวคิดยังไงนะกับการซื้อตัว PlayStation 5 Slim ในต้นปี 2024 นะครับมันมีประเด็นอะไรบ้างนะอย่างแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เกมของ PlayStation เนี่ยก็มีให้เล่นเยอะมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างโอเคมากเลยนะมีเกมภาษาไทยออกนะเช่น The Last of Us ภาคแรกภาค 2 ถ้าใครไม่เคยเล่นนะครับนี่คือเกมภาษาไทยเลยเนาะแล้วก็มีตัว Ghost of Tsushima อันนี้ก็ภาษาไทยใช่ไหมมีที่เพิ่งออกไปนะ Spider-Man ก็เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็มีเกม Exclusive หลายๆเกมของเขานะ God of War นี่ก็ภาษาไทยนะซึ่งเกมเหล่านี้เป็นเกมที่ดีสนุกมากนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าสะท้อนภาพประสบการณ์PlayStation อย่างเต็มที่นะในความหมายก็คือว่าต่อออกทีวีใหญ่ๆนะครับผมเสียงมาเต็มนะจอยแบบตอบสนองแบบสะใจนะครับแบบลั่นไกแบบมีแรงต้านเนาะสั่นแบบละเอียดอย่างเงี้ยมันก็ให้ประสบการณ์เต็มแล้วก็ณปัจจุบันนะครับนอกเหนือไปจากเกมภาษาไทยนะที่เป็น Exclusive ซึ่งเดี๋ยวจะไปลง PC นะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็น Exclusive อยู่หลายเกมเนี่ยก็ยังมีตัวPlayStation Plus นะครับที่เหมาโหลเล่นเกมซึ่งณปัจจุบันก็เริ่มมีเกม Day 1 มาบ้างแล้วอาจจะเป็นเกมเล็กแล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกใจมากนะแต่ว่าลุงมาคิดว่าในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะราคาอาจจะตอนนี้ถ้าสมัครเป็นรายปีเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปเป็น 3,000 กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าอย่างเช่นในเคสของลุงแมวเองเนี่ยลุงแมวใช้วิธีสมัครเป็นรายเดือนเอานะครับแล้วก็ปรับ tier ไปมาเอานะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีทางเลือกเยอะในการเล่นเกมเนาะบางเดือนเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะเล่นแบบเหมาโหลก็สมัครไปน่าจะประมาณ400กว่าบาทเนาะแล้วบางเดือนเนี่ยอยากจะเล่นแค่แบบเป็นออนไลน์อย่างเงี้ยก็สมัคร Essential ก็พอเนาะก็เหลือเดือนละ210 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะก็ปรับไปปรับมาเอาแบบนี้ก็ได้นะครับก็ประหยัดดีเนาะหรือว่าถ้าใครคิดจะเหมาคุ้มๆแล้วก็คิดว่าจะไม่ซื้อเกมอยู่แล้วนะซื้อเครื่อง PlayStation 5 Slim นะครับแล้วก็ซื้อตัว สมาชิกแบบรายปีซึ่งมันจะมีลดด้วยนะบางช่วงนะครับเช่นตรุษจีนนี่ไม่แน่ใจมีลดหรือเปล่าแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็มีลดเหมือนกันแบบนี้ก็จะได้ราคาย่อมเยาทีเดียวนะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่นะก็ถ้าแพ็คแบบนี้ลุงแมวว่าก็ดีนะครับแล้วก็มีเกมเยอะเนาะแล้วก็ ในปัจจุบันระบบการออนไลน์ของ PlayStation นะครับเล่นออนไลน์กับเพื่อนนะรวมไปถึงการเล่นเกม Free to Play ที่ลุงแมวเล่นเป็นประจำอย่างเช่น Fortnite นะหรือว่าตัว Modern Warfare นะครับตัว ที่เป็นเล่นฟรีนะแบบนั้นก็มีนะครับหรือว่าเกมสาย เขาเรียกอะไรเกมสายกาชาหรือเปล่าลุงแมวก็ไม่รู้เหมือนกันคือเกมมือถือที่มาลงเป็นตัว PlayStation 5 อย่างเงี้ยก็มีเยอะแล้วนะอย่างเช่น ล่าสุดเนาะที่อะไรนะ Honkai Star Rail ใช่ไหมแล้วก็จะมี อีกหลายเกมเลยนะที่ออกมานะครับ Tower of Fantasy รู้มาไม่แน่ใจว่ามาหรือยังนะแต่ว่าก็มีหลายเกมมีพัฒนาการแล้วก็พวกนี้เป็นภาษาไทยหมดนะครับผม Genshin Impact อย่างเงี้ยนะซึ่งก็เล่นฟรีนะแต่ก็เติมเงินเข้าไปแบบเนี้ยนะฮะก็มีให้เล่นแล้วแล้วเป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็ตัวกราฟิกอะไรก็ดีแน่นอนเพราะว่าสเปคมันแรงนะครับมีอีกเรื่องนึงก็คือ community นะถ้าเราซื้อแบบซื้อแผ่นมาใช่ไหมแล้วจะไปขายมือสองอ่ะก็ลุงแมวว่าโอเคนะเพราะว่าคนเล่นกันเยอะนะครับแล้วก็จริงๆซื้อ ที่ร้านประจำเนาะอย่างเช่นลุงแมวเองซื้อร้านประจำแล้วก็เล่นเบื่อก็เอาไปฝากขายอย่างเงี้ยก็เอาไปทำทุนต่อได้นะซื้อเกมต่อๆไปได้ก็ถือว่าโอเคมากนะครับคือถ้ามองเฉพาะตัวเครื่อง PlayStation 5 เองเนาะทั้งตัวประกันด้วยนะครับชุมชนแผ่นเกมมีมาให้เล่นตลอดเนาะเกมมีมาให้เล่นไม่หวานไม่ไหวตัวเนี้ยถือว่าแล้วก็ราคาเนาะที่ผ่อนได้ด้วยเนาะที่หาซื้อง่ายแล้วไม่ต้องเป็นเครื่องหิ้วนะครับก็ถือว่าโอเคหมดอุปกรณ์เสริมก็มีหมดเนาะทุกระดับนะจะเป็นแบบตัวรุ่นเริ่มต้นก็มีนะครับหูฟังเนาะตัวจอยที่มีขายหลากหลายสีมากนะครับตัวกระดองก็มีซื้อแล้วโอ้โหคือ ครบครันนะจะขาด อย่างเดียวที่ลุงแมวว่าที่ยังไม่เอาเข้ามาแล้วก็ไม่รู้จะเอาเข้ามาหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเอาเข้ามา ในอีกไม่นานนะก็คือตัวPortal นะครับเล่นแบบเป็นตัว Remote Play ก็ได้แต่ถ้าใครไม่สนใจ Portal เนี่ยก็สามารถใช้มือถือเนาะแล้วก็เสียบกับตัวจอย โทรศัพท์มือถืออาทิเช่นตัว Backbone อย่างเงี้ยก็มีขายเป็นทางการแล้วเนาะในประเทศไทยอย่างเงี้ยก็สามารถเอาเล่นได้เหมือนกันนะครับสตรีมมิ่งได้เหมือนกันเนาะก็น่าจะเรียกได้ว่าถ้ามองในเชิง Ecology นะระบบนิเวศของตัว PlayStation เองเนี่ยก็มีครบทุกอย่างเลยนะจะติดอยู่2เรื่องแล้วกัน2เรื่องแล้วกันที่สำหรับลุงแมวที่น่าจะพิจารณานะเรื่องแรกก็คือราคาเกมนะครับราคาเกมเนี่ย ราคาปกติของตัว PlayStation ซึ่งอาจจะไม่เรียกว่าเป็น PlayStation อย่างเดียวแหละอาจจะเรียกว่า next gen นะมันก็คือจริงๆก็คือ gen นี้นะไม่ใช่ next gen แล้วแต่ว่าราคาเกมปัจจุบันค่อนข้างสูงนะครับเกมหนึ่ง 2,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยนะต่ำสุด 1,700 1,800 แต่ก็ไม่ค่อยเยอะแล้วแหละตอนนี้ถ้าเป็น Triple A เนี่ยขึ้นไป 2,000 กว่าทั้งนั้นนะครับ 2,200 2,500 2,800 ก็ราคาสูงอยู่นะก็ถ้าเราเอาไปเทียบกับตัวแพลตฟอร์มอย่างเช่น Steam อย่างเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าเกมค่อนข้างราคาสูงกว่านะครับแต่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่เกมแล้วแต่ช่วงด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตัวพวกแพลตฟอร์มPC ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการลดราคาใช่ไหมหรือว่าเกมแจกเป็นระยะระยะเนาะซึ่งตัว PlayStation ก็มีเหมือนกันนะลดเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอเราเอามาเทียบกันปุ๊บอะก็ราคา รู้ไหมว่าทางฝั่ง PC เนี่ยจะราคาดีกว่า แต่ในทางกลับกันอย่าลืมนะ PC มันก็มีความจุกจิกวุ่นวายลุงแมวเล่นอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็วุ่นวายอยู่ประมาณนึง แต่ว่าราคามันจะดีกว่านะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเปิดกว้างเนาะคือ PlayStation แน่นอนก็ซื้อได้จาก PlayStation Store เท่านั้นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นฝั่ง PC เนี่ยก็สามารถซื้อพวกEpic นะรับเกมแจกฟรีอะไรพวกนี้ได้ มันก็จะมีเยอะกว่าหรือแม้แต่การรวมไปถึงการสมัครตัว Game Pass ของฝั่ง PC อย่างเงี้ยนะก็จะมีทางเลือกในการเล่นเยอะขึ้นนะครับ แต่อันเนี้ยก็ลองถามตัวเองดูว่ายังไงดีนะ ถ้าคุณไม่ซื้อเกมใหม่บ่อยนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาสมมติว่าปีนึงซื้อสัก 2-3 เกมที่อยากเล่นจริงๆเนาะแล้วส่วนใหญ่เล่นตัว PlayStation Plus อ่ะก็โอ้โหเป็นดีลที่คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้วยราคานี้สมมติว่าคุณซื้อเริ่มต้นที่ดิจิตอลนะ 15,000 กว่าๆเงี้ยนะโอ้ลุงแมวถือว่าเป็นดีลที่ดีทีเดียวนะดีทีเดียวนะก็จะมีเรื่องนี่แหละเรื่องราคาเกมเท่านั้นแหละที่น่าคิดนะครับผมส่วน ความเสี่ยงนะต่อไปนะว่าเอ๊ะแล้วถ้าซื้อแล้วความเสี่ยงคืออะไรก็จะมีความเสี่ยงเรื่อง PlayStation 5 Pro นะซึ่งคงมานะครับคงมาคือมันเป็นรุ่นอันนี้เขาตาม step เลยเนาะออก PlayStation 5 แล้วก็ Slim ใช่ไหม Slim ปุ๊บก็คงมี Pro ต่อนะครับคำถามก็คือว่า Pro เนี่ยมันน่าจะเริ่มต้นเท่าไหร่เนาะแล้ว เป็นยังไงซื้อ Pro ทีเดียวเลยดีหรือเปล่านะครับก็ ลุงมาคิดว่าอันนี้มโนนะแต่คิดว่า PlayStation 5 Pro ถ้าเราดู 5 ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17,000 18,000 เนาะ5 Pro เนี่ยอาจจะทะลุไป 20,000 22,000 24,000 แถวๆนั้นนะครับก็ แล้วก็แน่นอนว่า กว่าจะเปิดเนาะคือตอนนี้ลุงมาคิดว่า PlayStation Slim เนี่ยกว่าจะเปิดเมืองไทยก็ใช้เวลาใช่ไหมกว่าเปิดเมืองนอกปีที่แล้วถูกป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เปิดเมืองไทยปีนี้เนาะแต่ว่ากว่าเมืองไทยจะมาแน่นอนแล้วก็ต้องรออีกก็ คิดว่านะเปิดเร็วที่สุดน่าจะปลายปีนี้แต่ลุงมาคิดว่าไม่ใช่นะถ้า Slim เพิ่งเปิดนะ Pro คงไม่เปิดปลายปีนี้อาจจะต้นปีหน้าเนาะแล้วกว่าจะเข้าไทยอะไรอีกก็จะอาจจะแถวๆเนี้ยกุมภาเมษา โอ้อีกนานอยู่นะครับผมก็ซื้อตอนนี้ก็เล่นตอนนี้เนาะแล้วก็อย่างที่เคยพูดอะถ้าเกิดสมมติชอบใช่ไหมอยากเล่น Pro จริงๆก็ขาย Slim ไปเนาะแล้วก็เอาตัว Pro มาก็ได้คำถามคือแล้วตอนนี้ Pro เนี่ยมันจะทำอะไรกับเราเนาะมันจะมีอะไรดีถ้าเกิดสมมติเราเปรียบเทียบกับตอนที่ตัว PlayStation 4 ปกติออกนะครับ PlayStation 4 Slim อะนะแล้วก็ไป Pro อะไม่รู้ทุกคนรู้สึกเหมือนลุงแมวหรือเปล่านะตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าโอ้ถ้ารันที่ 4K นะแล้วเป็น 30 fps เนี่ยโอ้เฟรมมันไม่ไหวแล้วมันรู้สึกได้ว่ามันอืดโหลดนาน สุดๆเนาะแต่ว่าณปัจจุบันถ้าเชื่อว่าลองถามหลายๆคนดูนะ ว่าถ้าเกิดได้เล่น PlayStation 5 ตอนนี้นะครับ เราไม่ค่อยรู้สึกเรื่องความเร็วความช้าความเอาไม่อยู่ของเครื่องเท่าไหร่ยกเว้นว่าคุณจะเปิด Ray Tracing นะ แต่ว่าปกติถ้าเราเปิด Performance Mode นะครับ มันได้ 60 fps อาจจะไม่ใช่ 4K อ่ะ แต่เป็น 60 fps เป็นหลักเนาะ เกือบทุกเกมอยู่แล้ว เราจะไม่ค่อยรู้สึกว่าเครื่องมันเอาไม่อยู่อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น 4 Pro เนี่ย ไม่ใช่ 4 Pro 4 5 Pro มันคืออะไรเนาะ มันอาจจะเป็น 4K เปิด Ray Tracing 60 fps หรือเปล่านะ หรือมันจะดันไป 8K ถ้าดันไป 8K นะ ปัจจุบันทีวี 8K ก็อาจจะยังไม่เยอะมากนะอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเหมือนกับตอน PlayStation 4 กับ 4 Pro อ่ะ ตอนนั้นที่รู้สึกว่ามันต้องการ 4 Pro แล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะ คุณภรรยาโทรมาตามแล้ว ก็ลองพิจารณาดูนะครับลุงแมวขอลาไปแล้วนะ ใครคิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้ว่าซื้อ Play 5 Slim ตอนนี้คุ้มหรือเปล่า เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขวันปีทุกท่าน สวัสดีครับผม